ลูกศิษย์จ๋าส่งการบ้าน หลังเรียนคำสอนฮินดู รสชาติของชีวิต มันไม่ต่างจากรสชาติขมที่ชุ่มคอ ดาวเคราะห์นี้ โลกของพ่อใบนี้ เปรียบเหมือนแก้วเหล้า ที่ช็อตสั้นๆแต่น้ำในแก้ว ช่างแสนจะขมอาบคอ แก้วเหล้า เปรียบเสมือน อายุคนในดาวเคราะห์ พอถึง แม้มันจะเป็นเพียงแค่ช็อตสั้นๆแต่เข้มข้นเหมือนเหล้า ในแก้วใบเล็กๆ <laughs> เข้าใจเปรียบนะ ช็อตสั้นๆชีวิตสั้นๆลูกศิษย์ที่รัก เหล้าในแก้ว เปรียบเสมือนรสชาติของดาวเคราะห์นี้ บางคน ยกดื่มแล้ว เมาหมาย ไร้สติ บางคน ยกดื่มแล้ว ติดใจจนไม่อยากจะวางแก้ว จนลุ่มหลง บางคน ยกดื่มแล้ว คายทิ้ง เพราะ ไม่ชอบมัน แต่มันจะมีสักกี่คนเล่า ที่กลืนมันลงคอ ดุ่นดั่งน้ำหวาน ที่ไม่ปรับโทษบาป คนแบบนั้น พวกคุณคิดว่าเขา ต้องกลืนมันไปกี่แก้วแล้วล่ะ ผมขอถาม เขาใช้ชีวิต มาขนาดไหน เขาผ่านอะไรมาบ้าง เขาโดนอะไรมาบ้าง เขาไม่กลัวพระเจ้าเลยและไม่กลัวอุปสรรคของพ่อ จนเขาผู้นั้น ดื่มมันเหมือนน้ำหวาน ที่กลืนง่ายได้ลงคอ แล้วพวกคุณคิดว่า หากคุณคายมันทิ้ง คุณคิดหรือ ว่าจะไม่มีคนรินเหล้าให้คุณ แก้วใบเล็กๆมันจะติดมือของพวกเรา จนกว่าเราจะดื่มเหล้าในแก้วแล้วไม่คาย จนกว่า เรา จะรู้สึกว่ารสชาติขมนี้ มันคือน้ำผึ้งที่ชุ่มคอ ไม่ต้องห่วง หากคุณไม่อยากยกดื่มมันแล้ว องค์พ่อพระผู้เป็นเจ้า ท่าน ก็จะทำให้พวกเรา ต้องกลืนใส่ปากตัวเองอยู่ดี ก็โลกนี้มันเป็นแบบนี้ นั่นคือแผนการของพระองค์ ที่เรา เตรียมใจกันมาแล้วนี่ เราของจริงเนี่ยไม่ใช่หรือ ก็เพราะพวกเรา อาสามาเพื่อ ที่จะกลืนรสชาติขมดังอาบคอ ให้เป็นสิ่งที่ชุ่มคอที่สุด จนต้องขอบคุณมันเอง อ่าลูกศิษย์อาจารย์ก็ ขอเติมนิดหน่อยด้วยอารมณ์ที่นำพาไปนะ ไม่โทษกันนะเพราะ จริงๆแล้วของจ๋าก็ดีอยู่แล้วนะ แต่อาจารย์อาร์ตเวลาอ่านอะไรแบบเนี้ยมันสลุติอะไรได้อารมณ์นำพา อาจารย์อาร์ตจะไหลไปกับ พลังตรงนี้และเชื่อมั่นในพระองค์เชื่อความรู้สึก ของความรักนำทาง ขอบคุณมากกับการบ้านที่ส่งให้อาจารย์ หลังจากเรียนคำสอนพระเจ้าศาสนาฮินดู ขอให้จ๋า รักพระเจ้าสุดหัวใจแบบนี้ต่อไปนะลูกศิษย์